สวัสดีครับก็วันนี้พี่ภูมิจะมาเฉลยนะครับโจทย์เลขที่เราได้ปล่อยฟรีกันนะครับอันนี้จะเป็นข้อแรกจากทั้ง5ข้อนะครับ ก็ อันนี้เขาบอกว่ากำหนดให้กราฟนะครับตัวนี้ตัดกับพาราโบลา เพียงแค่2จุดนะสำคัญอยู่ที่คำว่าเพียงแค่2จุด ครับโดยที่ m เนี่ยเป็นจำนวนนับที่น้อยที่สุดนะแล้วก็ให้ m มากกว่าหรือเท่ากับ5เขาถามว่าจุดในข้อใดต่อไปนี้1 2 3 4เนี่ยอยู่บนกราฟ y เท่ากับ mx บวก4นะครับอันดับแรกที่สำคัญเลยก็คือ จุดตัดของกราฟเนี่ยจะหมายถึง คำตอบของสมการ เพราะฉะนั้นการที่กราฟ2กราฟตัดกันเนี่ย นะฮะเราก็บอกว่าตัดกันเพียง2จุดแปลว่าอะไรการที่กราฟตัดกัน2จุดหมายความว่านะครับคำตอบของระบบสมการ ตัวเนี้ย y เท่ากับ mx บวก4แล้วก็ y เท่ากับลบ x กำลัง2บวก 5x บวก3เนี่ยนะครับ มี2คำตอบ ถามว่ามันจะมี2คำตอบมันต้องเกิดจากอะไรใช่หรือไม่ อันดับแรกก็คือ เราลองแก้ระบบสมการนี้ดูก่อนนะครับ สมการนี้ไม่ได้แก้ยากเพราะว่าฝั่งซ้ายเป็น y เหมือนกัน ต่างกันที่ฝั่งขวาเราก็สามารถจับตัวฝั่งขวามาเท่ากันได้เลย นะเราสามารถจับฝั่งขวามาเท่ากันได้เลย อันนี้มันอยู่ในรูปของสมการกำลังสอง ทีนี้เพื่อความง่ายเราย้ายให้ x กำลังสองเป็นบวกแล้วก็ สิ่งที่เป็น x เราจัดไว้ด้วยกันนะครับ การที่สมการกำลังสองนี้จะมี2คำตอบได้หมายความว่าตัว discriminant หรือก็คือ b กำลังสองลบ 4ac เนี่ยต้องมีค่ามากกว่า0ครับนั่นก็คือ ตัวนี้จะแยก factor ออกมาก็คือจะเป็น m ลบ5ทั้งหมดกำลังสอง ลบ2กำลังสองมากกว่า0นะฮะก็คือ จะได้เป็น m ลบ7คูณกับ m ลบ3มากกว่า0ถ้าเขียนคำตอบลงบนเส้นจำนวนจะได้ว่ามันจะเป็น อันนี้3อันนี้7อันนี้บวกลบบวกน้อยกว่า0แล้วก็เอาช่วงกวง มากกว่า0เราเอาช่วงกวงแล้วก็เลือกฝั่งบวก ก็คือจะได้ว่า m น้อยกว่า3นะครับหรือไม่ก็ m ต้องมากกว่า7แต่ที่นี้เงื่อนไขเราบอกว่าเราให้ m มากกว่าหรือเท่ากับ5นะครับแล้วก็ m เป็นจำนวนนับที่น้อยที่สุดด้วยนะที่ต้องสอดคล้องกับอันนี้ มันก็จะได้ว่าเพราะฉะนั้น m ต้องเป็น8 m ต้องเป็น8ก็จะทำให้อะไรก็จะได้ว่า แสดงว่ากราฟที่เราสนใจว่ามันจะอยู่หรือไม่นั้นก็คือกราฟ y เท่ากับ 8x บวก4นะครับซึ่ง จากการลองตรวจดูจะพบว่าข้อแรกไม่ใช่ ข้อแรกไม่ใช่ข้อที่2ก็ไม่ใช่ ข้อที่3จะได้พอดีนะครับลบ8บวก4ได้ลบ4ก็เลยตอบข้อ3ส่วนข้อ4ก็ไม่ใช่ นะครับ โอเคนะข้อนี้ก็คือหลักการก็คือว่าเราต้องเข้าใจเรื่องของว่าจุดตัดของกราฟคือคำตอบของสมการเนาะแล้วก็การที่สมการกำลังสองมีราก2รากก็คือ discriminant มันมากกว่า0นะครับและที่เหลือเราก็เช็คคำตอบได้นะครับ โอเคมาสู่ข้อที่2กันนะครับก็สำหรับข้อนี้เขากำหนดให้ x กำลัง2บวก1ส่วน x กำลัง2ได้3แล้วก็บอกนิดนึงว่าเมื่อ x มากกว่า0คือให้ x เป็นจำนวนบวกนะครับให้หาค่าของ x กำลัง5บวก1ส่วน x กำลัง5โจทย์แนวนี้มันดูเหมือนว่าจะเป็นสมการ1ตัวแปร1สมการมันก็เหมือนว่าอ่ะมันก็ต้องหา x ได้ถูกไหมฮะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วสมการแบบนี้เนี่ย มันแก้หา x ได้ยากมากแล้วก็ ไม่แนะนำให้แก้เพราะเลขมันจะไม่สวย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสิ่งที่โจทย์ถามหรือก็คือ x กำลัง5บวก1ส่วน x กำลัง5นั้นเนี่ย มันไม่จำเป็นว่าจะต้องรู้ค่า x ก็ได้ แต่เรารู้อะไรสักอย่างที่เกี่ยวข้องกับ x มันก็จะสามารถหาได้นะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาดูก่อนว่าสิ่งที่เราต้องหาเนี่ยมันต้องใช้อะไรบ้าง ทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่าตัว x กำลัง5บวก1ส่วน x กำลัง5เนี่ยมันไม่มีสูตรในการแยกตัวประกอบโดยตรง แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาให้ใกล้เคียงเราก็ คิดว่าน่าจะเกิดจากกำลัง3คูณกำลัง2นะครับแต่ตอนนี้มันก็ยังไม่ถูกต้องเพราะว่าถ้าเอาคูณตรงนี้เลยมันก็ไม่ได้ถูกไหมฮะมันจะมีตัวที่เกินมา ตัวนี้มันจะได้ x กำลัง5ตัวนี้จะได้1ส่วน x กำลัง5แสดงว่ามันจะมีเศษที่เกินมาก็คือใกล้คูณใกล้และไกลคูณไกล นั่นก็คือมันจะมีลบ x กำลัง3ส่วน x กำลัง2แล้วก็ ลบด้วย x กำลัง2ส่วน x กำลัง3นะเป็นตัวที่เกินมา นั่นก็คือมันจะได้ว่า สิ่งที่น้องจำเป็นต้องหาในการที่จะรู้ x กำลัง5บวก1ส่วน x กำลัง5ได้ก็จะมีตัวที่เป็นกำลัง3ตัวที่เป็นกำลัง2แล้วก็ตัวนี้มันออกมาแล้วจะได้เป็น x บวก1ส่วน x ซึ่งกำลัง2เรารู้แล้วว่ามันได้3งั้นตัวนี้ก็ลดภาระเราได้ตัวหนึ่งละ เราก็ต้องหาตัวที่เป็นกำลัง1แล้วก็ตัวที่เป็นกำลัง3ให้ได้ ซึ่งวิธีการจะหาตัวที่เป็นกำลัง1นั้น ง่ายสุดก็คือใช้หลักการจัดกำลังสองสมบูรณ์นะครับก็คือ อันนี้มันมี x กำลัง2แล้วก็บวกด้วย1ส่วน x กำลัง2เท่ากับ3การจัดกำลังสองสมบูรณ์ตอนนี้เรามีหน้านะหน้าของเราคือ x หลังของเราคือ1ส่วน x 2หน้าหลังก็คือจะกลายเป็น2คูณ x คูณ1ส่วน x นะครับอย่างนี้มันก็คือ2คูณ x คูณ1ส่วน x ซึ่งมันเท่ากับ2ถ้าน้องบวก2ทางซ้ายน้องก็ต้องบวก2ทางขวาด้วย ทำไปเพราะว่าตัวเนี้ยพอมันเป็นหน้ากำลัง2บวก2หน้าหลังก็จะกลายเป็นหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลัง2นะครับนั่นหมายความว่าน้องก็จะได้ว่า x บวก1ส่วน x เป็นไม่5ก็ไม่รูท5ก็ ลบรูท5แต่เนื่องจากโจทย์เราให้มาว่าตัว x ต้องมากกว่า0ดังนั้นมันไม่มีทางเป็นลบรูท5ได้ก็คือต้องเป็นได้แค่รูท5เท่านั้น งั้นเราจะได้แล้วว่า ตัวนี้ก็คือ รูท5ส่วนตัวที่เป็นกำลัง3ตัวนี้หายังไงแล้วก็ถ้าเรารู้ตัวที่เป็น กำลัง1แล้ว ตัวกำลัง3เราก็สามารถหาได้จากการใช้สูตรนะแยกตัวประกอบ หน้ากำลัง3บวกหลังกำลัง3จะเท่ากับหน้าบวกหลังคูณด้วย หน้ากำลัง2ลบหน้าหลังบวกหลังกำลัง2ก็คือรูท5คูณกับ ตัวที่เป็นกำลัง2จะได้3ใช่ไหมครับแล้วก็ลบ1นะครับ ก็จะออกมาเป็น2รูท5นะครับ ก็จะได้ว่าตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ2รูท5นะครับ ดังนั้นโดยสรุปออกมาแล้วก็จะได้ว่า ก็จะกลายเป็น6รูท5ลบกับรูท5ก็จะเหลือ5รูท5นะครับดังนั้นคำตอบก็เลยจะตอบ5รูท5ซึ่งตรงกับช้อยข้อ2นั่นเองนะครับ ซึ่งก็คือหลักการของข้อนี้ก็คือว่าเราไม่ควรจะแก้สมการเพื่อหา x ตรงๆเพราะมันทำยาก เราใช้วิธีการจัดรูปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวนี้เป็นแนวข้อสอบที่ออกบ่อย ใช้วิธีการจัดรูปนะครับเรื่องของตัวเลขยกกำลัง นะครับเราจัดเป็นพวก x บวก1ส่วน x พวกที่เป็น x บวก1ส่วน x ที่ว่าเป็นส่วนกลับกันเนี่ยนะมันจะสวยนะเวลาเราคูณปรับเลขยกกำลังได้นะครับทีนี้มาต่อกันที่ข้อ3นะครับเราสลับอารมณ์มาในส่วนของเลขาดูบ้างนะฮะ ก็อันนี้ต้องบอกก่อนว่านะฮะในโจทย์เลขาที่จะใช้สอบเข้าเตรียมเนี่ยก็อาจจะมีบางข้อนะฮะที่ ไม่วาดรูปมาให้นะดังนั้นเราลองฝึกวาดรูปไปด้วยกันนะครับ เขาบอกให้สามเหลี่ยม ABC เนาะมีมุม B เป็นมุมฉากนะฮะก็ อาจจะวาดสามเหลี่ยมมุมฉากก็วาดอะไรประมาณนี้ ที่สามเหลี่ยมมุมฉากมันจะวาดง่ายอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเขาจะฟิกไปแล้วว่ามุมมันจะมีสักมุมนึงที่ต้องเป็นมุมฉากนะฮะที่เหลือก็จะเป็นมุมอย่าง A กับ C นะฮะ จุด P อยู่บน AC ที่เขาบอกว่าอย่างนี้ ABP เป็น45จริงๆปกติมุม B มันเป็น90องศาเนาะเพราะมันเป็นมุมฉากแต่ว่าคราวนี้ คือเขาลากให้มันแบ่งครึ่งตรงนี้พอดี ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะอันนี้ต้องระวังก่อนว่า คือเขาจงใจแต่แค่ว่า ลากให้มันแบ่งครึ่งตัวนี้ออกมาเป็น45กับ45แต่มันไม่ได้หมายความว่าตรงนี้จะต้องเป็นมุมฉากจะต้องเป็นมุมกี่องศาอะไรนะคือเรายังไม่สามารถสรุปมุมตรงนี้ได้นะฮะเราก็ยังไม่รู้ รู้แต่ว่าตรงนี้ AP ยาว1แล้วก็ PC ยาว3นะฮะรู้แค่นี้ เขาเลยถามพื้นที่ของสามเหลี่ยม ABC นะฮะ จริงๆข้อนี้มันก็แก้ได้หลายวิธีนะแต่ว่า วิธีที่ คิดว่าน่าจะ ง่ายแล้วก็อัดตรีโกณน้อยที่สุดนะฮะน่าจะเป็นเรื่องของการใช้กฎของเส้นแบ่งครึ่งมุมนะฮะ ใช้กฎของเส้นแบ่งครึ่งมุมยังไงแล้วถ้าเราสมมุติว่า ด้านนี้ยาว x แล้วก็ด้านนี้ยาว y นะฮะสมมุติเป็นด้านที่เรายังไม่รู้นะถ้าเรารู้ด้าน x กับ y เดี๋ยวเราหาพื้นที่เราก็ยังไงฮะเราก็เอา1ส่วน2คูณ x คูณ y ได้ถูกไหม อันดับแรกเลยคือน้องต้องรู้ก่อนว่าเนื่องจากว่า สามเหลี่ยม ABC เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเนาะฉะนั้นทฤษฎีของพีทาโกรัสก็ย่อมใช้ได้ถูกไหมฮะ ทฤษฎีของพีทาโกรัสเราก็ทำไงฮะก็เอา ด้านประกอบมุมฉากกำลังสองบวกกันจะเท่ากับด้านตรงข้ามมุมฉากกำลังสอง อีกอันนึงที่ต้องใช้ก็คือเรื่องของเส้นแบ่งครึ่งมุม สมการเส้นแบ่งครึ่งมุมจะมีว่าอย่างนี้ครับ เราก็คนก็จำเป็นการคูณไขว้กันเลยหรือจำเป็นอัตราส่วนก็ได้ ตัวนี้ไอตัวเส้นเนี้ย เป็นเส้นแบ่งครึ่งมุมนะครับ หลักการก็คืออัตราส่วนซ้ายต่อขวาจะเท่ากับอัตราส่วนซ้ายต่อขวา นั่นก็คือ1ส่วน3จะเท่ากับ x ส่วน y นะครับแบบนี้ ถามว่าถ้าเกิดจำสูตรอันนี้ไม่ได้มันมีวิธีพอจะแก้อะไรอีกไหม จริงๆก็ จริงๆเส้นแบ่งครึ่งมุมมันก็พิสูจน์โดยการใช้ตรีโกณนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรา ไม่รู้สูตรนี้จริงก็อาจจะต้องอัดตรีโกณนะครับแต่ว่า เอาจริงเส้นแบ่งครึ่งมุมเนี่ยนะครับเป็นสูตรที่ออกข้อสอบบ่อยนะฮะที่ควรจำได้นะฮะ อันนี้คือวิธีท่องวิธีแรกอีกวิธีหนึ่งในการท่องก็คือน้องจำว่าคูณไขว้ก็คือ1คูณ y เท่ากับ3คูณ x ก็ได้เหมือนกันนะ ทั้งนี้มันก็จะได้ว่า y เท่ากับ 3x แล้วเราก็เอา y เท่ากับ 3x กลับเข้าไปแทนในสมการบนเพื่อกำจัดตัวแปรเนาะ ก็จะได้อันนี้บวกกับ 3x ทั้งหมดกำลัง2เป็น 16 ก็จะได้ 5x กำลัง2เป็น 16 ก็คือ x กำลัง2เป็น เอ้ยไม่ใช่ 5x กำลัง2 10x กำลัง 10x กำลัง2ถูกไหม9บวก1เป็น9บวก1เป็น10ก็คือ16ส่วน10นะฮะ หรือก็คือแต่จริงๆนะหรือก็คือ8ส่วน5น้องจะหา x ก็ได้หรือจะไม่หาก็ได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราไม่ได้ต้องการ x สิ่งที่เราต้องการจริงๆคือพื้นที่ ABC พื้นที่เขาย่อด้วยสัญลักษณ์วงเล็บเหลี่ยมนะฮะ พื้นที่ ABC ก็คือ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่า y มันคือ 3x เห็นไหมว่าจริงๆเราไม่ว่าต่อให้น้องไม่หา x น้องติดเป็น x กำลัง2ไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็ คิดเลขออกมาได้เป็นจำนวนเต็มอยู่ดีไม่ใช่ก็คือเป็นเศษส่วนแบบไม่ติดรูทอยู่ดีนะฮะ นั่นคือออกมาจะได้เป็น12ส่วน5นะฮะ ข้อนี้ก็เลยตอบช้อยข้อ3นะฮะ ประมาณนี้ นะ ดังนั้นจริงๆแล้วจุดสำคัญของการทำโจทย์ข้อนี้ก็คือเรื่องของการรู้สูตรนะฮะเส้นแบ่งครึ่งมุมนั่นเอง นะฮะแล้วก็อย่าลืมพีทาโกรัสเนาะเวลาเราเจอสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ มาต่อที่ข้อที่4นะครับรู้สึกว่าน่าจะเป็นข้อที่ กระบวนการคิดยากที่สุดนะครับใน5ข้อ จริงๆข้อนี้มีวิธีคิดได้หลากหลายวิธีนะครับแต่ว่าวิธีที่รู้สึกว่า อาจจะมีแนวโน้มออกข้อสอบเตรียมในปีนี้ได้นั่นคือการใช้อสมการนะครับในการช่วยคิด นะครับจริงๆแล้วสิ่งที่จำเป็นสำหรับข้อนี้นะความรู้ที่จำเป็นนั่นคืออสมการโคชีชวาส สมการโคชีชวาสจะกล่าวไว้ว่านะครับ absolute ของ ax บวก by จะมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ a กำลัง2บวก b กำลัง2ถอดรูทแล้วก็ x กำลัง2บวก y กำลัง2ถอดรูทนะครับ ซึ่งในข้อนี้เราสามารถแทนค่านะครับให้ตัว จากตรงนี้เราสามารถแทนค่าให้ a เป็น 7 แล้วก็ b เป็น 24 ได้ ก็จะได้ว่า absolute ของ 7x บวก 24y จะน้อยกว่าหรือเท่ากับ 7กำลัง2บวก24กำลัง2ใส่ถอดรูทแล้วก็รูทของ x กำลัง2บวก y กำลัง2ตัวนี้ฝั่งซ้ายบอกมาแล้วว่ามันคือ 2.75 ถอด f ก็ได้เท่าเดิมนะครับแล้วก็ 7 24 25 อันนี้เป็นเลขพีทาโกรัสที่ต้องจำให้ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ย้าย 25 ไปหารอสมการได้เพราะว่า 25 เป็นเลขบวก จะได้ตัวนี้มากกว่าหรือเท่ากับนะ25 ได้ 1 ได้ 1 แล้วก็ได้ 1 คำตอบนะครับตอบ 1 1 1 ทำไมถึงตอบได้เลยเพราะว่าเขาถามค่าต่ำสุดคำว่าค่าต่ำสุดแปลว่าตัวนี้จะต้องนะครับมากกว่าหรือเท่ากับนั่นเองอันนี้คือความหมายของคำว่าค่าต่ำสุดนะครับ มาถึงข้อสุดท้ายนะครับนั่นคือข้อที่5นะครับข้อนี้เป็นเรื่องของความน่าจะเป็นนะครับก็ให้หาความน่าจะเป็นนะครับที่ในวงดนตรีที่มีสมาชิก5คน จะมีคนอย่างน้อย2คนที่เกิดวันเดียวกัน อันนี้หมายถึงวันในสัปดาห์นะครับจันทร์อังคารพุธพฤหัสอะไรทำนองนี้ ถ้าถามว่าอย่างน้อย2คนเกิดวันเดียวกันมันก็จะยากเพราะว่ามันก็ต้องไปแบ่งคิดกรณีที่2คนเกิดวันเดียวกัน3คนวันเดียวกัน4คนวันเดียวกันแล้วก็5คนวันเดียวกัน ซึ่งมันจะเยอะแต่เราสามารถเลี่ยงได้ครับเราสามารถใช้สูตรว่าตัวความน่าจะเป็นของเหตุการณ์สักอย่างหนึ่ง สามารถหาจาก1ลบด้วยความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ตรงกันข้ามได้ ซึ่งในกรณีนี้ถ้าเกิดว่าเราให้ตัวอย่างน้อย2คนเกิดวันเดียวกันให้เป็นเหตุการณ์ E เหตุการณ์ตรงข้ามจะหมายถึงว่า ไม่มีคนเกิดวันเดียวกันเลย ไม่มีคนเกิดวันเดียวกันเลยนะครับ มันก็จะได้ว่า อันนี้ก็หาจาก1ลบด้วย ทีนี้ เราต้องนับ PE ตัวนี้จะเกิดจาก NE ส่วน NS นั่นก็คือเราต้องหาตัว จำนวนวิธีของ sample space ก่อนนะก็คือ ใน 5 คนเนี้ยจะสามารถ เขาเรียกว่าจำนวน pattern นะครับของวันเกิด ซึ่งไม่ได้มีเงื่อนไขบังคับอะไรก็คือ 1 วันในสัปดาห์มี 7 วัน ดังนั้น pattern นะครับในการ เกิดนะครับวันในการเกิดก็จะมีทั้งหมด7กำลัง5ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไร แต่ว่าตัวอีเวนต์หรือว่าตัวเหตุการณ์เนี่ยจะมีเงื่อนไขว่า แต่ละคนทั้ง 5 คนวันห้ามซ้ำกัน คนแรกยังไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรก็คือยังได้ 7 วันอยู่ แต่ว่าคนต่อไปจะได้แค่ 6 วัน เพราะว่าห้ามซ้ำกับคนแรก คนต่อไปก็จะลดลงนะฮะก็คือจะเหลือ 5 เหลือ 4 แล้วก็จะเหลือ3นะตามลำดับ ที่เหลือก็คือคิดเลขนะครับ ซึ่งจะเห็นว่า 7 จะตัดได้ตัวหนึ่ง7กำลัง4จะได้ 2401 นะครับ 6 5 30 แล้วก็คูณกับ 12 กลายเป็น 360 สิ่งที่น้องต้องระวังคือน้องต้องไม่โดนหลอกครับไปตอบช้อยข้อที่ 1 เพราะว่าอันนี้มันคือเหตุการณ์ตรงกันข้าม น้องต้องเอา 1 ไปลบทิ้งด้วย ซึ่งมันก็จะได้ออกมามีค่าเท่ากับ 2041ครับส่วนด้วย 2401 เลขบังเอิญสวยพอดี นะครับ ก็ตอบช้อยข้อที่ 4 นะครับ ประมาณนี้ นะครับ